เอานอกสบายดีเนาะสบายดีผีผพี่เพื่อนเพืนเบิรสู่ขู่สู่คนวันนี้คอยกะเข่าหายคือเกามาเกี่ยวเข้าห้นี่แหละเพราะว่ายังบ่ทันแล้วต้องไดเกี่ยวทุกวันทุกวันจะได้กต้องขอขอบอกขอบใจเอซีเบิรทุกคนเนาะเพราะว่าอยู่ลาวอยู่ไทยหรือว่าอยู่ต่างประเทศที่ให้เกียริ เขามาเบิง้งมาสมมขีบข้อเฮ้าเนาะจะได้ก็ขอบใจหลายๆหรือว่าขอบคุณมากๆเนาะเพราะว่าส่งนี้เห่ากับบุมีโอกาสสีไปทางอื่นนอกจากเกี่ยวเข้าให้เนาะวันนี้เหาก็มาเกี่ยวต่อเบื้องไก่น้องป้าเนาะอันนี้แม่กับเมียกันมันเกี่ยวเข้าแล้วเห็นบ่เ่เขาจะมาเกี่ยวน้ำกัน วันนี้เขากัสินาอีกบ่อนเหยียบเขา้าเหยียบอยู่เทิงอีกมาเกี่ยวเข้าให้ปกติเนี่แมนสามคนาะว่าพ่อกับน้องแยกเนี่มาแต่บางข้งบางคร้าน้องแยกนี่มาแต่ชส่วงเสาทิศเท่านั้น นต้นมะคุงสามต้นเอาปลูกปีนี้กระเนี้แล้ว,ลวบางที่ปีต่อไปนี่น่าจะมีมากแล้วเอาสามารถเก็บเอามากิน,นอันนี้บอนเข่าที่มันลม่มบอนนี้นี่เข่างามปีใกล้เขาปลูกเขา่าย่นี่ก็งามคือกันปีนี่ก็ะงาม ดินงามบอน,นี้วันนี้เขาก็ยังบ่ทันสมาดเข้าไปอยู่ในเทียงเพราะว่าเขาเขายังบ่ทันเกี่ยวเห็นไหมแตว่าเขาเกี่ยวแล้วบริเวณเทียงนี่เขาก็สมาดเข้าไปพักผ่อนได้แต่วันนี้เขาก็พักผ่อนไก่อันบอนเขาเยียบเข้านี่แหละเหาพักผ่อนคือวันที่ผ่านมาหันแหละเนาะโอ้มือนี่ลมพัดอีก มือว่านมือซื่อน,นี่ฝนตกมือซื่อน,นี่เขาบดได้ขึ้นให้มาเกี่ยวเข้าวมือวาน,นี้ตกอยู่แต่ว่าบบแห้งอากาศแบบว่ามันสิเริ่มเขาแล้วดูหนาวมันก็นตรมพัดตลอดที่บานเฮาต้นกล้วยก็มีมากแล้วกล้วยที่แม่ปลูกปีนี้มีมากแล้ว มีบางคนก็นอาจจะเบือ่อการถ่ายคลิปอยู่เทิ่งให้หรือว่าการเกี่ยวเข่าของพวกเฮาคอยกับฮู้คอยเห็ดคลิปอันนี้ขึ้นมานี่มันบบน่าสนใจแต่ก็เฮ็ดยังบบได้เพราะว่าเฮาต้องได้เล่งเก็บเกี่ยวเข่าให้เฮ็ดยังเฮาก็ถ่ายไปแบบนั้นแหละ บางว่าพีพีเอฟซคงเข้าใจบางที่เขาเกี่ยวเขาให้แล้วนะเขามีโอกาสได้เขาปลาเขาห้วยนะหรือว่าออกไปใช้ชีวิตนหะมู่เพื่อนนะได้เปลี่ยนบรรยากาศให้ทุกคนได้สมได้เบ่งทำกันอีกนะ ต่อไปนี่แมนค่อยสีไปเอาเครื ло, ่องบอนเขาเยียบเขาอยู่ลุมมาไหวบนนี่เพราะว่าบ,บอนนี้เขาเฮ็ดบอนเยียบเขาสำหรับวันนีน้ส่วนแม่กับเมียนยีย่ยังเกียวเขาต่อ เาตัดต้นเขาออกเรียบร้อยแต่เขาจะขุดเบื้องเทิงนี้ขุดน้อยนึงเพื่อให้ดิดนมันเสมอถ้าว่าเขาบุาขุดเบื้องนี้นีสูงเวลาเขาเย็ยบเขามันจะมีโอกาสมันไหลลงทางลุ่มต้องในขุดแต่เบื้องนี้เอาปรับดินห้มันเสมอประมาณนี้แหละเราขุด เอาขุดบอลเย็บเข้าเนี่ยก็แล้วเนาะเอาขุดกับบเล็กปอนไอยขุดธรรมดาปรับให้มันเพียง เรียบร้อยทางกลางพระบาท เขานี่เขาเยียบกับเขาตีนี่น่าจะว่ายตีนะแต่ว่าที่บ้านเข,าน,เขานี่เขาบ่เคยตีเพวกเขานี่เคยใส่แต่เอาตีนมาเยียบเพราะว่าสมัยก่อนเขาว่าคันเขาเอาเขามาตีนี่เขามันตื่นเขาจะบ่ได้ยับพลตามเขาะซือ่อแหละ แม่เนี่เก็บข้าวเก็บแล้วก็มาไว้ให้พวกเราเหยียบบอนเก็บกับโบไกลหรอไก่ไก่บอนเหเยียบไปแล้ว นอนพักผ่อนก่อนตอนนี้แม่กำลังเห็ดของกินบุหัวแม่สิเห็ดยังกินตอนเทียงวันนี้ขนาดว่าอากาศมันว่าไรแดดไ่้ห้อนแต่เขาเยียบเขานี่รู้สึกว่าห้อนเงื่อแตก ฟืนมันเปียกเพราะว่ามือว่านนี่มือซื้อน,นี่ฝนตกมันยังซึมเข้ามาเปิดเบื้งองม่เฮ็ดของกินยังโอ,แงอ,อ้แกงมันบุมี่ผักแนวอื่นแกงมันใส่ย่ายนี่เคี่นั่นแหละใส่เคียด่าะ พอดีพอได้สดนส้ำสดในผักเทียงก่อน เข้าแแ้วจึงคอยพัดติกอาหารซีมือแม่เฮ็ดนี่น่ากินขนาดซีมือที่แม่เฮ็ดนี่แซ่บทุกข้าง ถ้าว่าค่อยเห็ดหรือว่าเมียเห็ดนี่ยโบแซบพ่อก็เห็ดโบแซบเรื่อ,ง,อ,องของกินแต่แม่เท่านั้นที่เห็ดเป็น,นแซบนัวถ้าว่าเพิ่นได้เห็ดป่ะจะหน่อยตักไม่มาามาๆทุกคนมากินขา้าเที่ยงน้ำกัน อันนี้พักที่แม่เก็บกินดิบก็ได้กินสุกก็ดีแต่ว่าค่อยบุหูซื้อว่าาเอิญไผยยังอ่ะลงมือในทงยางหรือแมนแจ้วแจ้วตมาติบานส่วนอันนี้หรือแม่นยอกที่พี่น้องแบ่งมาให้ยอกนู มันใส่เครียดวันนี้อดีตกับบมอม่าถอกหมดเลย no. này cũng nhiều xà lạt xào สำหรับวันนี้เนี่ยแมนลังจากเขากินเขาเทียงแล้วเนี่ยเขาลงมาเกี่ยวเขาอีกที่ผ่านมาเนี่ยเขาบ่เคยลงมาเกี่ยวเขาสูงตอนแรกเกี่ยวแต่ตอนเศ้าตอนแรกแบบนี้แต่พัดเขาแล้วกยางกลับบ้านเลยแต่ว่าวันนี้นี่เขาสังเกตบึ่งน่าจะฝนบ่ต๊กเลยตัดสินใจลงมาเกี่ยวต่ออีกเขาลงมาเกี่ยวใกล้เทียงให้ บางที่มืออื่นเขาก็ได้ลบผักกาดนั้นเห็ดของกิน,นเอาเกี้ยวกับเกี้ยวบ,บัวร้ายเกี้ยวตาเส้นทางที่เฮายางไปนองปลาแล้วก็เก,ก็บมาเยียบเลยแต่ว่าบนนี้นี่เขาเกี้ยวค่อนข้างยากเพราะว่าเข่ามันลมนตรงไดไปเกี้ยวแต่พุ้น มันจึงสบายาว่าเกี่ยวแต่นี่นี่มันยาก ดีว,ว่าแล้วหัวเกี๊ยวข้าวสำหรับตอนแรกพอดน้องปลาแล้วด้นแล้วบ่ดด้เข้ามายืนไก,ก่น้องโอ้พักบงทุกคนสงสัยปลาและกัดกินยอดของมันต้นเข้าที่มันอยู่กลางนองนี่ก็สุกพอดี่ะแจ่ึงนั่นคือกัน ครดีสุกต้นเข้าที่มันเกิดเองโอแมนเข้าที่หอปูมันเกิดเองในนองเข้าปีกายปลาย่างหากับโบได้เลี้ยงเพราะว่าเขาโบท่านสมารถเข้าไปได้กลางให้กลางนองวันนี้แหละว,วันทอิตที่หอได้มายืนอยู่แคมนอง

เขาเทาเกี่ยวตอนแรกเบิดซัช้นี้แหละเขาเก็บมากองไว้วันนี้นี่เขาได้เข่าบลายกระสอบหนึ่งนี่แมนสามคุเขาบรรจุปกตินี่กระสอบ รุ่นนี้นี่สี่คูมันจริงเต็มแต่ว่าอันนี้เขาใส่สามคูมีสามคูในขราพาอีกคู่ปลายพากันเจคนละเล็กคนละน้อยบางวันก็นได้ลายบางวันก็นได้น้อยโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้เขากัสีจบลงยี่นี่เลยเขาจะบ่ได้ท้ายตอนเมือ แต่สุดท้ายเขาจึงมาเบิงนํากันอีกในเราเขาะจะได้ก็ต้องขอขอบอกขอบใจ FC เบิร์ูสคููสู่คนที่เขามาเบิงมาสมต่างแต่ต้นจนจบถ้าบอยพกฒา์คลิปของเฮาก็อย่าลืมกดไลค์ถ้าถือใจอย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ค <ทา S 1> อยได้เห็ุคลิปต่อๆไปะจะได้ก็ขอบใจหล,ลายๆเรยยีรยกว่าขอบคุณมากๆอีกครั้งบา,บายยเจอกันคลิปต่อไป